เป๊ปยกย่องมือกาวสำรองออร์เตก้า เกมแมนซิตี้ชนะเชลซีในศึกคาราบาวคัพ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกย่องผลงานของสเตฟาน ออร์เตก้ามือกาวคนสำคัญของเรือใบสีฟ้า ที่ทำผลงานการเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม หลังเอาชนะเชลซีไป สองศูนย์ ในการแข่งขันคาราบาวคัพรอบสามเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยแมนซิตี้จะเข้าไปรอจับสลากประกบคู่นัดที่สี่ สำหรับออร์เตก้าย้ายเข้ามาเสริมทัพแบบฟรีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เพื่อเป็นนายทวารสำรองให้กับเอแดสันมือกาวเบอร์หนึ่งเลือดแซมบ้า และในครั้งนี้ออร์เตก้าได้มีโอกาสลงสนาม และทำให้แฟนแมนซิตี้ได้เห็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมในเกมกับเชลซี หลังเกมการแข่งขัน กวาร์ดิโอล่ายกย่องผู้รักษาประตูของเขาว่า นี่ไม่ใช่เกมแรก เกมในดอร์ทมุนด์นั้นก็ยอดเยี่ยม เกมกับเซบีย่านั้นเขาก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมาก เขากล้าหาญและเป็นส่วนสำคัญของแมนซิตี้ฤดูกาลนี้